ปปง ถอนรากถอนโคนสแกมเมอร์ข้ามชาติ สายลียงพัดยึดทรัพย์ทะลุ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท นาทีนี้ไม่มีคำว่าปราณี แม้รัฐบาลจะยกระดับให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นวาระแห่งชาติ ปปง ก็เดินหน้าปิดฉากเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติอย่างดุดัน วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปปง ประกาศอวสานเส้นทางเงินบาป ด้วยการสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมอีกกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ที่เชื่อมโยงกับนายพัฒน์สุภาภา หรือลียงพัฒน์กับพวก ทำให้ยอดรวมการทวงคืนทรัพย์สินทะลุ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าแผ่นดินนี้ไม่มีที่ยืนให้คนโกง นายวิทยานีติธรรม ผู้ช่วยเลขาธิการปปง และโฆษกประจำสำนักงานปปง ได้ออกแถลงการสำคัญในวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นย้ำถึงมาตรการเด็ดขาดของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ที่กำหนดให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ และมีการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการ โดยมีพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานอนุกรรมการด้านการปราบปราม และนายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานอนุกรรมการด้านการป้องกัน ปฏิบัติการล่าทรัพย์สินครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการสืบสวนขยายผล และบูรณาการการทำงานร่วมกัน ตามนโยบายปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้พฤติการโทรศัพท์หลอกลวงประชาชน แก๊งคอลเซ็นเตอร์นายเทพสุบวรโชติดารา เลขาธิการปปง ในฐานะกรรมการและอนุกรรมการในคณะกรรมการดังกล่าว ได้ใช้อำนาจเด็ดขาดตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สั่งยึดและอายัดทรัพย์สิน เพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในรายคดีกลุ่มบุคคลที่ใช้โทรศัพท์หลอกลวงประชาชน รายนายทวีศักดิ์กับพวก ทรัพย์สินที่ถูกทวงคืน มีทั้งห้องชุดหรู ที่ดิน และเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารจำนวน สิบเอ็ด รายการ รวมมูลค่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท คำสั่งย่อ สองเจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกแปด เบื้องหลังการทวงคืน กรณีนี้เป็นผลจากการขยายผลที่พบว่าการหลอกลวงผู้เสียหายมีความเชื่อมโยงกันหลายคดี มีเส้นทางการเงินซับซ้อนไปถึงบุคคลสัญชาติจีนที่ถือหนังสือเดินทางกัมพูชา และพบเงินในบัญชีจำนวนมหาศาล รวมถึงมีธุรกรรมทางการเงินเชื่อมโยงกับนายพัฒน์สุภาภา หรือลียงพัฒน์กับพวกและครอบครัว ซึ่งเป็นบุคคลที่ทางการไทยได้ดำเนินการถอนสัญชาติไปแล้วทั้งนี้ในรายคดีดังกล่าว ปปง เคยมีคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินมาแล้ว สี่ ครั้ง รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ดำเนินการไปแล้วประมาณ สามร้อย ล้านบาท ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งศาลแพ่งได้มีคำสั่งให้นำทรัพย์สินทั้งหมดไปคืน หรือชดใช้คืนให้แก่ผู้เสียหายจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย และปัจจุบันสำนักงานปปงกำลังเร่งดำเนินการคืนทรัพย์สินให้แก่ผู้เสียหาย ในการนี้สำนักงานปปงอยู่ระหว่างพิจารณาเพื่อกล่าวโทษ นายทวีศักดิ์กับพวก ในความผิดอาญาฐานฟอกเงิน พร้อมทั้งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ในการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย
เพื่อนำทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามที่ได้มีคำสั่งยึดและอายัดไว้ข้างต้น ไปคืนหรือชดใช้คืนให้แก่ผู้เสียหายต่อไปอย่างเร่งด่วน เมื่ออาชญากรรมข้ามชาติ ใช้เทคโนโลยีและโครงข่ายการฟอกเงินระดับโลก มาสูบเงินจากประชาชนไทย ทรัพย์สินมูลค่านับแสนล้านที่ถูกยึดคืนในแต่ละครั้ง มีความหมายต่อผู้เสียหายอย่างยิ่งยวด คำถามคือ หากไม่มีอำนาจอันเฉียบขาดในการล่าและยึดทรัพย์สินเหล่านี้ของปปง ใครจะสามารถทวงคืนความยุติธรรม และสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับประเทศได้อย่างแท้จริง สืบจากข่าว รายงาน